วุ้นอะโวคาโดทำง่ายมากๆ อร่อยดีมีประโยชน์ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ใช้น้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง แช่ไปสัก สิบ นาทีเพื่อให้วุ้นอิ่มน้ำ ระหว่างเรารอวุ้นอิ่มน้ำมาปอกอะโวคาโดกันก่อนค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะตัวเองวันนี้ของป้ากุ้งใช้คือ หนึ่ง ลูกครึ่ง อะโวคาโดที่ได้ที่แล้วค่ะ เขาจะปอกง่ายๆแบบนี้เลยนะตัวเอง หั่นชิ้นตามต้องการใส่ภาชนะที่เราจะเอาวุ้นมามาเทเลยนะคะทุกคน ก็จัดเรียงให้เขาเกลี่ยๆให้เขาทั่วพิมพ์อะค่ะ ทีนี้พอวุ้นเราได้ที่แล้วเอาขึ้นตั้งไฟกลาง คนตลอดเวลาห้ามละมือไปไหนเดี๋ยวผงวุ้นจะติดก้นหม้อแล้วจะไหม้เนาะ คนจนกระทั่งเขาเดือด วิธีเช็คผงวุ้นว่าได้ที่แล้วนะคะ เอาช้อนจุ่มไปไม่มีเม็ดวุ้นๆติดมาเนี่ยแปลว่าได้ที่แล้วปรุงรสด้วยเกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะ กะทิกล่องเล็ก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนให้เขาเดือดอีกรอบนึงแล้วก็ปิดเตาพักไว้ให้อุ่นๆนะคะ เราจะไม่เทขณะร้อนๆนะตัวเองกลัวอะโวคาโดเขาจะเละอะค่ะ เทให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้ที่อุณหภูมิห้องอย่าเพิ่งแช่ตู้เย็นนะ ให้เขาเซ็ตตัวที่อุณหภูมิห้องก่อน พอเขาเซ็ตตัวที่อุณหภูมิห้องแข็งตัวได้ที่แล้ว เราก็เอาออกจากพิมพ์ และทีเนี้ยถึงจะเอาเข้าตู้เย็นได้ ถ้าเพื่อนเอาไปแช่ตู้เย็นขณะร้อนๆ วุ้นจะคายน้ำออกมาค่ะ เนี่ยเอาออกตอนนี้ลุ้นมากเลยตัวเอง กลัวเขาแบบกลัวทำจานหล่นมือนะคะ นี่เห็นไหมสีสันสวยงาม รสชาติที่ได้นะตัวเอง วุ้นกรุบกรอบนะคะ แล้วแน่นไปด้วยอะโวคาโด รสชาติหวานปะแล่มปะแล่ม อร่อยดีมีประโยชน์ทำง่ายด้วย ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ได้มาจากช่องจำไม่ได้จะให้เครดิตเขานะตัวเอง เห็นก็ทำแล้วน่ากินมากๆ และก็ทำง่าย ลองทำกันดูนะคะ อร่อยดีมีประโยชน์ทำง่ายมากๆ อร่อยลงตัวค่ะ